มี meet and greet ร้อย
ใช่ครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะมี fan meet นะครับเป็น fan meet แรกในชีวิตเลยนะครับ ก็ขายบัตรวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ หนึ่ง เมษายนเวลา สิบโมงตรงนะครับที่ไทย Ticket Major นะครับ แล้วก็วัน fan meet คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับก็มาเยอะนะครับ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ค่ะอันนี้
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับ fan meet ครั้งนี้
ครับ ครับก็มีอ่าตอนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเตรียมพร้อมอะไรเงี้ยก็มีซ้อมอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีแขกรับเชิญอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมใครเป็น guest ได้ไหม
บอกแอบกระซิบไหมเกรซเรา
อ่าคือรับรองว่า guest เนี่ยไม่คาดคิดแน่นอน
อ่า
ใช่
ค่ะ
คือเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ร้องเพลงอะไรคะข้างบนเวทีจะได้เจออะไรต้าแบบแบบไหนคะ
ครับ อาจะเจอผมในแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
ใช่
บัตรนี้ขายประมาณกี่ใบคะที่เราแบบคาดหวังไว้อะ
อ่าผมว่าประมาณ สองพันถึงสามพัน ใบอะไรเงี้ยครับใช่
อันนี้คือมั่นใจเลยว่าทุกคนจะได้รับความสุข
ใช่แน่นอนทุกคนได้รับความสุขแน่นอน
กัน อืม
ใช่ครับ
ค่ะต้าคะอย่างโครงการนี้คือคนโสดจริงๆเราโสดเหรอคะ
อ่าโสดไหมอ่ะครับถ้าถามตรงๆนะครับก็โสดครับโสด
เออ อ่าการที่เราได้งานนี้ถือว่าเป็นการซ้อนงานหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ อ่า <laughs> ไม่เชิงครับไม่เชิงแต่งานนี้ก็คือแบบคือดีดีมากจริงเพราะว่าอันเนี้ยอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยก็โสดใช่ไหมครับไปเที่ยวคนเดียวก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วอันเนี้ยคือก็จะมีเหมือน
เออ
festival มีกิจกรรมต่างๆที่เออรับรับให้แบบคนที่อยู่คนเดียวคนที่ไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ได้ไป festival ต่างๆอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่าแล้วพอ
สเปคเป็นไงบ้าง
สเปคใช่ไหมครับอ่าถ้าถามถึงสเปคก็เอาจริงชอบ
อ้วน
<laughs> เอาจริง
อุ้ยด้านนี้เลย
แบบลูกครึ่งอะไรเงี้ยลูกครึ่ง
อ่าลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่ง ลูกครึ่งอะไรเงี้ยใช่ครับ
ชอบลูกครึ่งเนาะค่ะจริงๆพอเราต้องมี
ใช่ใช่ใช่
meet and greet อะค่ะการร้องเพลงเราจริงๆเราร้องได้ขนาดไหน
ครับ อ่าจริงๆอ่ะสไตล์ที่ผมร้องอยู่ก็จะเป็นฮิปฮอปแรปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็มีมีมีซ้อมซ้อมแบบหลากหลายแนวมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
ค่ะเรามีผลงานในวงการจริงๆก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบยังไม่เยอะแต่แฟนคลับเราเยอะมากเลยค่ะ
ครับก็
อย่างวันนี้เสียงกรี๊ดดังมาก
ครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับใช่
อืมอืมดูใจรู้สึกภูมิใจในตัวเองขนาดไหนครับมาวันนี้เราแบบแฟนคลับมันก็เยอะขึ้นเรื่อย
รู้สึกดีใจนะรู้สึกแบบภูมิใจเลยนะเพราะว่าผมเข้าวงการมาตั้งแต่ประมาณ สิบสามเนี่ยเล่นเล่นเล่นหนังมาจนถึงพี่เตียเนยเลยครับก็รู้สึกว่าแบบฐานแฟนคลับก็เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนวันนี้แบบรู้สึกก็ขอบคุณมากเลยนะถึงผมว่ามันมันมันยังไม่แบบ success ที่สุดหรอกแต่มันก็ไปไปได้อีกอันนี้ก็มาอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมาก
ๆค่ะ เรามองเส้นทางชีวิตเราในวงการบันเทิงยังไงบ้างคะ
ครับอนาคตเนี่ยผมว่าคือเอาจริงๆผมว่าน่าน่าจะไปทางอ่าหนักไปทางด้านเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยใช่
แล้วการแสดงเราจะ
การแสดงไม่ไม่ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งก็คือถ้าสมมุติมีติดต่อมาให้เล่นผมผมก็ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ก็เล่นใช่
อ่ อ่าอย่างการแสดงที่เรายังแบบอยาก challenge ในตัวเองนี่คือบทบาทแบบไหนคะต้า
จริงๆผมอยากเล่นแนวมาเฟีย
อืม
ใช่แนวมาเฟียอะไรเงี้ยแบบอ่าเป็นแบบ bad bad อะไรเงี้ยผมผมอยากรู้ว่าเอ้ยมันมันจะแบบต้องเข้าถึงบทยากขนาดไหนอะไรเงี้ยเราเราก็อยากแบบ challenge ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะต้า